มื้อนี้พ่อใหญ่ก็พามาเลาะเบิ่งสระว่ายน้ำจ้า สระว่ายน้ำ บรรยากาศดี คนก็สิเงียบๆจักหน่อยจ้า เพราะว่ามันเป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านสำหรับต่างชาติที่เขามาซื้อแล้วก็มาเช่าอยู่จ้า บ่ว่าสิเป็นเช่ารายอาทิตย์ รายวัน รายเดือน มีหมดจ้า หรือว่าซื้อ ซื้อเป็นหลังเลยก็ได้ หรือว่าสิเป็นบ้าน เป็นทาวน์เฮาส์ อ่า หม้องนี้ก็สิเป็นบริเวณชายหาดเด้อจ้า เฮ็ดชายหาดจำลองให้ อ่า สำหรับนักท่องเที่ยว หม้องนี้ก็สิเป็นบาร์ แต่ว่าตอนนี้เขาปิดอยู่จ้า ยังบ่ทันได้เปิด เปิดเดือนมกราจ้า เปิดเดือนหน้า บริเวณนี้ก็สิเป็นชายหาดเด้อจ้า แล้วก็สิมีต้นมะพร้าว มีสระ สระน้ำ แล้วก็สิเปิดน้ำพุตอนแลง อันนี้รูปปั้นยักษ์ แล้วก็จะมีต้นโพ ต้นโพบ่ใหญ่ปานใด ก็เป็นบริเวณนั่งกินเบียร์ชิลๆจ้า แล้วก็ข้างหน้าก็สิเป็น อ่า เป็นบ้าน เป็นทาวน์โฮม บ้านสำหรับให้เช่า หรือว่าไผอยากซื้อก็เขาก็ขายจ้า เป็นโครงการ เป็นหมู่บ้านสำหรับต่างชาติ อันนั้นเป็นบ้านไม้ บ้านไม้เป็นหลัง คันรายวันก็หนึ่งพันบาทถึงพันห้าร้อยบาทจ้า ถ้ารายเดือนมันก็จะถูกลง เดือนละหมื่นห้าสองหมื่นจั่งซี้ แล้วแต่สิเช่าระยะสั้นระยะยาว ถ้าซื้อก็บ่แพงจ้า สองล้าน ล้านสองล้านนิดนิด สองล้านห้าไปจั่งซั้น ก็บ่แพงสำหรับต่างชาติเนาะ ถ้าสำหรับเรามันก็แพงอยู่ คันไปเฮ็ดเองซื้อที่ดินเองมันก็ได้หลังบักใหญ่พู้นแหล้วจ้า สองล้านห้า อันนี้ก็พาพ่อใหญ่พามาเบิ่ง พามาเลาะ เพิ่นว่าย้านเบื่อว่าซั้น ย้านเบื่อย้านเซ็งอยู่แต่บ้าน ก็ดูแลเพิ่นนั่นล่ะจ้า สรุปว่าจักผู้ใดดูแลไผ <laughs> เออ เพิ่นดูแลเรา เราดูแลเพิ่นล่ะ เออ ย้านเราบ่เฮ็ดงานนำเพิ่นโดนหั้นนะ ย้านเราเบื่ออยู่บ้านว่าซั้น เออ ย้านมึงเบื่อกูพามึงไปย่างเลาะเล่นเบิ่งน้ำเบิ่งหม้องเล่นน้ำสระว่ายน้ำ อังกอร์ก็เลยว่าเออพอดีล่ะ เดี๋ยวอั่นอาทิตย์หน้าเดี๋ยวกูกลับบ้านกูกลับมาอั่น กูสิเอาชุดบิกินี่มาใส่เล่นน้ำ <laughs> พ่อใหญ่เลยว่า เออ มึงใส่บิกินี่กูก็สิขังมึงไว้ในห้องว่าซั้น กูบ่ให้มึงออกมาดอกฝรั่งมันหลาย เขาสิอั่นมักมึงเขาสิเทมึงไปจากกูว่าซั้น <laughs> มึงสิหนีจากกูว่าซั้น อ้าว เว้าแล้วแล้วก็ซอย อันนี้ก็ วันนี้ก็อั่นต้นมะพร้าวปลูกเต็มขอบทางริมทาง ก็ย่างกำลังสิกลับบ้านจ้าบัดทีนี้ ย่างเลาะแล้วแดด แดดแรงหลาย หม้องนี้ก็สิเป็นสระน้ำ มีปลา มีกุ้ง แล้วก็สิเปิดน้ำพุยามมื้อแลง แล้วก็มีไฟพร้อมงาม แต่ว่ายังบ่ได้มีโอกาสมาเปิด เอ่อ บ่ บ่ได้มาอั่นถ่ายยามมื้อแลงเนาะ หม้องนี้ก็สิเป็นหม้องบาร์เป็นร้านอาหาร เป็นร้านอาหารนั่ง drink นั่งดื่มชิลๆมีเหล้ามีเบียร์มีอาหารขายนั่นหม้องหั้นสีส้มๆนั่นนี่บริเวณนี้ก็สิเป็นหม้องบาร์นี่เขาเปิดเดือนมกราจ้าเขาเพิ่งจะเฮ็ดใหม่พี่น้องเป็นหมู่บ้านทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมสามารถเช่าหรือซื้อขายกันได้ อันนี้ก็กลับบ้านจ้าบัด